ครับพร้อมทีมงานยูทูบเบอร์ทั่วโลกนะครับ
โลขออนุญาตแป๊บนึง
ได้ กราบนิมนต์ครับ
โล อันนิมนต์รักษาการแทนเจ้าวาด มา ตรงกลาง อันนิมนต์เจ้าคณะตำบล นิมนต์เลขา มา ร่วมเป็นสักขีพยาน เข้าไป อยู่ฟังคุณให้รักษาการอยู่กลาง
จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่แม่ขอบคุณหลายๆ
เข้าไป นั่นละ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็มอบถวายได้เลย
ที่ให้ยกถวายเลยครับยกเลยโมเมนต์ไว้ถวายพระเราไม่ได้ประเคนนะครับเราไม่ได้กล่าวนะครับ ครับเพราะว่าไม่ได้ถวายยกคู่นี่คือถวายให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อบริหารในงานท่านพระครูครับ ครับส่งมอบนี่คือมอบนะถวายต้องถวายกล่าวคำว่าถวายพระอย่างเดียวนะครับผม
เอาพร้อมแล้วสาธุพร้อมกันเอาสาธ
ครับสาธุ นะครับขอให้ครอบครัวลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทั่วโลกแล้วก็จงมีความสุขความเจริญนะครับเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4นะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณและมหาสมบัติร่ำรวยร่ำรวยนะครับพรุ่งนี้วันที่1นะครับ พรรษาหลวงปู่นะครับ28พรรษานะครับ28พรรษาสิริอายุ66ปีนะครับผมไม่ได้บอกหวยนะผมบอก พรรษาท่านเฉยๆนะครับแล้วก็สิริอายุท่านนะครับ ลำดับนี้ผมก็จะกราบนิมนต์ท่าน พระครูจันทสารธรรมคุณคณะกรรมการอย่าเพิ่งนับเงินนะครับ พระครูพาไหว้พระก่อนนะครับเราค่อยเสร็จนะครับไหว้พระจะได้เสร็จกิจกรรม
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ลูกศิษย์ลูกเณรด้วยครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณท่านคุณครูไพศาลอาจหารนะครับที่ มี ลูกหลานที่ท่านบวชจากอุดรนะครับมาร่วมทำบุญนะครับครับ ขออนุญาตแจ้งเพื่อทราบนะครับลุงพลป้าแตนก็ร่วมรับประทานอาหารพร้อมยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับเชิญร่วมรับประทานอาหารก่อนค่อยกลับนะครับ ผมยังประชาสัมพันธ์อีกนะครับเหลืออีกคืนหนึ่งท่านใดจะมายกมือขึ้นครับได้ทำบุญร่วมกันนะครับพวกเราคุณแม่นางฟ้าทั้งหลายถ้าใครได้มาได้เป็นนางฟ้าถูกหวยนะพรุ่งนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายบ้านบอกแก้วแจ้งมาทางผมผมได้โทรบอกน้องชายนะครับสำหรับทางสรศรีหมู่8หมู่13นะครับเจ้าภาพไม่จำเป็นต้องคนใดคนหนึ่งนะครับ เรามีน้อยเราร่วมกันนะครับ 4-5 คนหรือ10 คนร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้นะครับอย่างที่ คุณครู ไพศาลอาหารเมื่อวานนะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งเพื่อทราบนะครับ
ครับกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับ กับสวัสดีนะครับ ท่านผู้นำชุมชนนะครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านเรื่องวันนี้นะครับที่ลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ FC ทั่วโลก นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพส่วนนะครับ ถ้ากล่าวผิดไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนเงินยอดที่จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ส่วนหนึ่งนะครับวันนี้นะครับทางคณะของลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ FC ทั่วโลกนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับเงินส่วนนี้มาจากนะครับทั้งลุงพลป้าแตนจากยูทูบเบอร์ที่เราถ่ายกันอยู่และ FC นะครับอยู่ทั่วไปทั่วโลกครับร่วมกันทำมานะครับเพื่อ นำปัจจัยเหล่านี้นะครับมา ให้ทางผู้นำชุมชนให้ทางผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการนะครับได้บริหารจัดการ จัดงานนะครับให้หลวงปู่ ลันดี นะครับอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับเงินจะมีมากกว่านี้ถ้าเราไม่ได้นำไปซื้อ นะครับ เจดีย์นะครับที่จะบรรจุ อัฐิหลวงปู่ลันดีนะครับ อีกประมาณ 29,700 นะครับที่มาส่งและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะใช้บรรจุนะครับอัฐิหลวงปู่นะครับก็ขอนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องชาวบ้านสรศรี และหมู่บ้านใกล้เคียงพร้อมด้วยนะครับ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกที่ร่วมกันมาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้ร่วมทำมานะครับเราเป็นสะพานบุญได้นำมาให้คณะกรรมการนะครับผู้นำชุมชนได้บริหารจัดการ นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลย ชาวหมู่บ้านสรศรี นะครับก็ไม่ได้มีเงินนะครับเป็นกองทุนไว้ที่จะจัดงานในครั้งนี้นะครับด้วยมีโอกาสพูดคุยและกลุ่ม นะครับผู้นำชุมชนและกลุ่มแม่บ้านสรศรี เองนะครับก็ได้ไปช่วยงานนะครับวังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับงานของลุงพลที่จัดขึ้น นะครับก็ครั้งนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้ย้อนกลับมาช่วยนะครับกับทางวัดนะครับแต่เป็นช่วยเรื่องการสูญเสีย นะครับแต่ว่าก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับ FC ที่ ได้ร่วมกันมานะครับปัจจัยที่จะมอบในวันนี้นะครับก็ถือว่า ไม่น้อยแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไป นะครับหน้าคร่าวๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะประกาศยอดให้ FC ได้รับทราบนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมในงานกันวันนี้นะครับได้รับทราบกันว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับคร่าวๆไว้เหมือนกันนะครับในใจน่าจะอยู่สัก 5-6 หมื่นนะครับคร่าวๆเพราะยอดจริงๆรวมทั้งหมดน่าจะเป็นหลักแสนนะครับนอกจากที่ถ้าไม่ได้หักไปในส่วนของเจดีย์ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับผม ยอดมาแล้วนะครับจดนะครับเลขที่ออก เอาไม่ใช่หวยนะครับยอดเงินนะครับ 62,540 บาทนะครับ สาธุนะครับสาธุด้วยกันนะครับ เพราะว่าถือว่านะครับเป็นเงินส่วนเงินที่ทางคณะกรรมการนะครับวัดและก็ผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มแม่บ้านจะได้ไปบริหารจัดการ นะครับพวกเราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสะพานบุญและร่วมทำบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ทั่วโลกนะครับสิ่งใดนะครับที่ท่านได้ร่วมทำบุญมานะครับขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับจงไปถึงนะครับทุกท่านด้วยเทอญนะครับสาธุนะครับสาธุสาธุครับ ตัวเลข 64,000 62,200 500เอาใหม่ครับเอาใหม่ 62,540 บาท 62,540 บาทนะครับ 62540ไปซื้อเอานะครับวันพรุ่งนี้หวยออก นะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
ไลฟ์นี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณ 2540 นะคะ 2540 นะคะ อนุโมทนาบุญสาธุกับ FC ทั่วโลกนะคะที่